ยายขันมาอีกแล้ว มื้อนี้กะจักลาวสิไปเอ็ดหยัง ยายขันแต่ละมื้อแต่ละวันเราก็มีเวียกมีงานทุกมื้อ ลาวอยู่ล้าบ่เป็นดอก ลาวก็ซอกนั่นซอกนี่เฮ็ดตลอด ก็คือว่าแหละเนาะมันก็มีเวียกให้เฮ็ดตลอดอยู่ไร่อยู่นา แต่ก็ดีแต่ก็สบายใจเนาะว่ามันเป็นเวียกของตัวเองสิเฮ็ดยามใดก็เฮ็ดสิพักยามใดก็พัก มื้อนี้เราก็ไปตัดไม้ซอดกับผัวลาว ลาวก็เตรียมสิเอ็ดคังมักถั่วที่ลาวปลูกไว้ในคลิปก่อนนะทุกคนจื้อได้บ่นี้มันขึ้นเลยได้เราก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งยามฤดูฝนแบบนี้ก็บ่ต้องเดือดร้อนเรื่องฟืนเรื่องหยังว่าเราเอ็ดเตาถ่านไว้ดังเอง
เรา ต่อ ยาม เพราะ
ตอนนี้ข้าวนากะกำลังเขียวงามอุ้มทุ่ม บางมื้อก็ฟ้าแดด บางมื้อก็ฝนตก ลาวเฮ็ดคังมักถั่วแล้วเรียบร้อยลาวก็สิไปถางหญ้าแล้วบัดนี้ลาวว่าเห็นมันฮกและงุดหงิดตา อยู่ล้าบ่เป็นดอกจ้า ก็ดีคือกันเนาะได้ออกกำลังกายอยู่ล้าหลายก็เป็นเมื่อย เฮ็ดก็บ่ต้องตากแดดหลาย เอาต้นไม้เป็นร่มบังแดดบังหยัง อยู่สวนนี่ก็ปลูกหลายอย่างเด้อทุกคน ข้างๆเถียงนาก็ปลูกมันไว้ประมาณสองไร่ ลาวก็มันมาทางหญ้าสวนของเรานี่แหละ ต้นมันนี่ก็งามงามเด้อทุกคนมึงแม่พอฮอดตอนสวยมาเราก็สิไปเอาน้ำให้งัวกิน งัวก็บ่ได้ไปเลี้ยงไก่ดอกเลี้ยงอยู่ในสวนนั่นแหละ บอกเราว่าถ่ายบรรยากาศธรรมชาติมาให้เบิ่งหลายๆโลดแว่นคิดฮอด และเราก็ยังปลูกต้นมะกล้วยไว้ทั่วสวนเลย หน่อไม้ไร่ก็ปลูกไว้เด้อทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังเลี้ยงกบประมาณจักร้อยบ่จื่อบ่ได้แล้วประมาณร้อยสองร้อยนี่แหละ และอยู่ในหนองสระอยู่ในบ่อก็มีบัวเนาะทุกคนเป็นบัวขี้แบ้หรือว่าอยู่ไทยเอิ้นว่าบัวแดง คันอยากกินยามใดกระโดดน้ำลงไปดึงขึ้นมากินโลด และบางมื้อเราก็เลี้ยงหลานเนาะบ่ได้เลี้ยงงัวอย่างเดียว นี่น้องมิวมิวถ้าไผที่ติดตามแว่นมาตั้งแต่สมัยที่แว่นอยู่ไร่อยู่นาก็คือสิจื้อน้องมิวมิวได้อยู่ นี่เราปลูกหน่อข่าไว้แล้วว่ามื้อแลงสิไปเอ็ดลวกกิน เราก็ลกมาได้หลายเลย แล้วว่ามื้อนี้เฮ็ดกินข้าวกับป่นปลาลวกหน่อข่ากินกับ โอ้ยแซ่บของกินอยู่ในสวนนี่ก็บ่อืดบ่ยากเนาะทุกคน และมันก็มีมีตามฤดูกาลของมันแหละของกินก็ได้ บางเทื่ออีพ่อเราก็ไปหาอาหารป่ามาให้กินอยู่ นกหนูปูปีกหั้นแหละ ยายขันบางเทื่อเราก็อยู่บ้าน บางเทื่อเราก็อยู่นาเนาะ เข้าเข้าออกออกอยู่ เพราะว่านากับบ้านก็บ่ได้ไกลกันปานใด
สวัสดีทุกคนวันนี้น้องเมย์มาลงงานนาเด้อไปกันเลย
มื้อนี้เราก็สิไปลกหญ้านากับหลานสาวลาว น้องมิวมิวนี่ก็มั่นคักเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำคือแว่นตอนยังน้อยหั้นแหละ
ไปไปวันเด้อ นี่น้องเมย์มาลง กับผักหอมกับเมขัน
ตอนยังน้อยก็มั่นแบบนี้แหละ แม่เฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดก็ให้เฮ็ดได้
มาเกลือกบเด้อ
และอันนี้ก็เป็นบ่อนเลี้ยงกบก็มาให้อาหารมันเนาะ มันยังโตน้อยๆกินบ่ทันได้ดอกทุกคนหาก็เริ่มเลี้ยง อ่ามื้อนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งเท่านี้เด้อทุกคน เดี๋ยวมื้อหน้าจะบอกให้แม่ถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ